คน เรามา ลุ้นไปพร้อมกันหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราไปวิ่งกันมา
นี่จะไปไหน
ไปซื้อแค่เอ้ยไม่ใช่ไปซื้อมอลลี่อะไรก็ไม่รู้ ก็สไลด์ไปสไลด์มามันก็ขึ้นอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ขึ้นหรอกมึงเข้าไปดูมึงเจาะจงเข้าไปดู
เสพติดตัวเองตอนนี้แม่เสพติดแล้วต้องวิ่งไปซื้อมีเวลามาเท่าไหร่พ่อ
เขาปิดตอน4 ทุ่ม
ครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงด้วยประมาณ 3:45 มึงไปไม่ถึงก็เรียบร้อยมึงก็ต้องไปคุกเข่าหน้าร้าน please please I need เดินผ่าน3
พอพรุ่งนี้กลับ แล้ว
รอบถามเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ก็กลัวโดนบ่นน่ะ
ยืนมอง แม่ยืนจ้องนานมากด้วยอะ
ก็อยากได้
พอใหม่ไม่ปิดไม่ปิด
เขายังไม่ปิดเขายังไม่ปิดเขายังไม่ปิด
กำลังเก็บของกำลังเก็บของ
สะดุดล้มจมูกหัก
ทำหน้าใหม่วิ่ง
ไป
<laughs> วิ่ง แม่วิ่งแม่วิ่งแม่เก็บของแล้วแม่ แม่เก็บของแล้ว
เอารอ
อ่ะ อ่ะยังไง
มันน่ารักมากๆเลย
ได้แล้วได้หยิบแล้ว
โอเค กลับบ้านได้ เฮ้ยเหนื่อยเลยมีใครเอาอะไรบ้าง
แม่สบายใจแล้ว
ไม่ใช่เว้ย
ได้ของแถมเพิ่มเป็นดัมเบิลดอร์ไม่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 อันนี้ใช่คอลเลคชันหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คอลเลคชันอันนี้
อ้าวเขาเอามึงกันไหนอ่ะของมึงอันนี้ไม่ใช่เหรอ
กล่องนี้มันน่าจะเป็นอันนี้ ดูรูปข้างกล่อง นี่ไงมือกล่องนี้พ่อผิดกล่อง
โทษ
<laughs> คอนเทนต์
เสร็จแล้วมันเอามาเยอะซะด้วย อุ้ยนี่ยากเลยอะก้อน
เรียบร้อย เรียบร้อย
บัตรเครดิตรุ่น
Pop Mart เรียบร้อยเข้ากระเป๋า
อ่ะพี่ฟุกคอลเลคชันอะไรคะ
เขาเรียกว่าพิกซ่า100 ปี
พิกซ่าพิ
พิกซ่า
PIX
AR
AR พิกซ่า100 ปี มันเป็นยังไงวะเดี๋ยวขอดูกล่องก่อนได้ไหมก่อนแกะ
ก็เป็นตัวพวก Toy Story
อันนี้มันคือ Toy Story
Toy Story มันจะมี Toy Story มี Incredible มี Twirling List มี Car มีการ์ตูนพวกเนี้ย
ชอบตัวนี้พี่ฟุกอยากได้ตัวไหนก่อนแกะ
นี่ Monster Inc. ครับ
เรามาดูกันพี่ฟุกจะได้ไหม
เขย่าแล้วความน่าจะเป็น
อ่ะ
เอาไงดีวะ
เดี๋ยวต่อไปน้องดากอนนะเอาพี่ฟุกก่อน
แกะไงดีวะ ไม่ได้
อ่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมกัน เป็นกำลังใจให้พี่ฟุกนะว่าพี่ฟุกอยากได้ตัวที่พี่ฟุกอยากได้หรือเปล่า
อ้าวขาด เฮ้ย
จริงเหรอ
มันวุ่นวายจังวะ
ทำไมมันอันเล็กจังวะ
เอ้ยในห่อมีห่อเฮ้ยมันมีการ์ดมันมีการ์ด
พี่ฟุกมันอันน้อยจังอ่ะ
เดี๋ยว
มันมีการ์ดมันมีการ์ด
ไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ได้ใคร
กูได้นี่แล้วกูเกลียดมากเลยตัวนี้
รู้ได้ไงอ่ะ
มันมีของข้างในชิ้นหนึ่ง
กูเกลียดมากเลย นี่ได้ตัวนี้
พี่ฟุกรู้ได้ไงอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงมันเป็นอะไรมันนี่ไง
ไม่ให้กูลุ้นเลย
มาเป็นสายชีตูดเลย
แม่งเอ้ย
มันมีการ์ดหน้าแน่เลย
มันมีการ์ดด้วยนะคุณ
อ๋อคุณลุง
ได้คุณลุง
ก็ใช่ไง กูขี้เกียจกูเกลียดมากเลย
อ่ะจบ
ได้คุณลุง
เอาของก้อนมา จบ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 
ได้พ่อแก่ นักบาส
อ่ะ พี่ฟุกมาอยากได้นักบาส
กับแอร์เจ้าชื่อนะที่เขาบอกชื่อนะ
อะไรก็ไม่รู้
ตัวขนขนอะ
เกมลิน
เกมลิน
อยากได้นัก
เอาตรงว่าทฤษฎีแม่งคงใช้ไม่ได้
เพราะเมื่อกี้พี่ฟุกมีทฤษฎีการเขย่าเว้ยทุกคนเราเป็นกำลังใจให้กัน
เรียบร้อย
อะไรอ่ะได้ตัวไหน
Superwoman
แล้วคุณรู้ได้ไงวะ
มีการ์ดข้างในไง
มันมีการ์ดนี่ไง
อ๋อมันมีการ์ดบอกเลย
นี่
โอ้ไม่ต้องลุ้นเลยเห็นการ์ด
Superwoman ไอเวน
ทฤษฎีนี้คือ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
อาจจะใช้ได้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้มา
อ่ะมาแฮร์รี่พอตเตอร์มา
เนี่ย ไม่แฮกิดก็ นี่อันนี้ไม่แฮกิดมีสองกล้องนะไม่แฮกิดก็ อะไรวะ
ดับบันดอ
ไม่แฮกิดก็
ดับบันดอ
ดับเบิลดอ มา
อ่ะมา ไม่รู้ใครตบใครทีนี้อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูทิ้งลูกค้าแม่งเลยกูโมโห
สามกล่องแฮร์รี่พอตเตอร์
บอกแล้วให้ซื้อยกกล่องไม่เชื่อ
รู้
จบไป
ยกกล่องมันรู้ว่าได้อยู่แล้วไงนึกออกป่ะ
มันการันตีไง
มันไม่สนุกไง
จริงเหรอวะ
ยกกล่องได้การันตีไง
เขาบอกว่าเนี่ยน่ารัก อ่ะก้อนลุ้นเองด้วยอ่ะก้อนมานั่งลุ้นเองด้วยของตัวเองอ่ะ
มีถุงอีกเลยอย่าบอก มีป้ายอ่ะ
กูบอกแล้วอันเนี้ยทฤษฎีอันเนี้ยใช้ได้
อะไรวะ
นี่
การันตีเหรอ
แฮกิดครับ แฮกิดครับ
มาถึงเก็บกล่องให้
ใส่นี่ไปด้วยกันชื้น
ตัวแรกชนะเลิศพี่ฟุกชนะนะคะได้แฮกิกนะคะ
ทีเนี้ยห้ากินสองตัว
ไม่แฮกิดสองตัวแน่นอน
อ่ะมา
เดี๋ยวนะอันเนี้ย
กูว่าพรุ่งนี้พี่ฟุกทิ้งลูกค้าแน่นอน
อันเนี้ยอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นดับเบิลดอร์ไม่ก็มัลฟอย
อ่ะโอเค
เด็กเด็กเด็กไม่ดี
อ่ะ
ทฤษฎีนี้ใช้ได้เลย
คุณงงไหม เย่อ่ะให้กำลังใจกันเร็ว อย่าลุ้นขนาดนี้ดิกูก็เสียวเสียว
ดูป้ายดูป้ายเลยว่าดูป้ายเลยว่า
เฮอร์โมแอนนี่อะไรสักอย่าง
เฮ้ย
ดัมเบิลดอร์
ไม่ใช่
ไอเนี่ยอาจารย์อ่ะ
อาจารย์
สเนปเซรัสสเนป
ศาสตราจารย์คนนี้ นี่
เซเวรัส
เซอร์ไพรส์สุดไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
โอเค
เออ
เด๋ยวนะ
สองตัวไม่ซ้ำถือว่าผ่านี
เอาละ
อ๋อมันยังไม่ได้
อ่ะ
เอาละ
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 เฮ้ยทุกคน
กูบอกแล้วแฮกิดต้องมีหนึ่งตัว
ลุ้นไปกับจุ๋ม
อันเนี้ย
เดี๋ยวนะ
มันนามันโหนกมากอันเนี้ย
เดี๋ยวขอถามคำหนึ่ง สมมุติถ้าแม่งไม่ได้แฮกิต
เออ
สมมุติถ้าแม่งไม่ได้แฮกิตแล้วพรุ่งนี้เราไปลุ้นอ่ะยากแล้วนะ
อ่ะ เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วเพราะเราไปสามกล่องแล้ว
เราไป3กล่องแล้วอะ
เราก็ได้ซ้ำมีเปอร์เซ็นต์ซ้ำเพิ่ม
ไม่ก็ให้กิจเรามาได้แล้วไงเราขาดที่อยากได้คือนี่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
เดี๋ยว
อ่ะสมมุติถ้าเกิดว่ากล่องนี้แม่งไม่ใช่ดับเบิลดอร์
เราก็จะมีสิทธิ์ได้ซ้ำสามตัว
เราก็จะมีสิทธิ์ซ้ำ3ตัวเหมือนตอนที่เราไปเหิดเอาไอ้ตุ๊กตาที่เป็นหยอดตุ๊กตา แม่งวันนั้นเชื่อไหมสีเดียวได้เป็น10
ขอซาวหน่อยตึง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 
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้าย
แดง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 
ตึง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 ตึ
กล่องสุดท้าย
แดงโอ้ยกูก็ลุ้นไปด้วย
ง
อะไรวะ
กูบอกมึงแล้วกราบกูซะ
ได้จริงเหรอ
กราบกู
โอ้
ได้จริงเหรอ
กราบกู
อากราบ เย้ mission complete
โอ้คน สุดโอ้พ่อคนสุด
โอ้ยกูเหนื่อย
ไม่ใช่กูพูดเลย
ต้องเป็นก้อนสีเหลือง
เดี๋ยวเขาลุ้นยังขนมเผื่อทุกคนไม่เห็น
อันเนี้ยประมาณ60 บาท
เฮ้ยอันนี้กล่องไหนไม่รู้สารกันชื้นใส่ตรงนี้
เนี่ยอันเนี้ย60 บาท
อ้าวแล้วกูจะรู้ไหมล่ะกล่องไหนไปหาเอา
ห่อเนี้ย 60 ห่อ60 บาท
ดูนะกูว่าไม่ใช่ เฮ้ยมอลลี่ว่ะ
ใช่ป่ะมอลลี่ป่ะ
มอลลี่ว่ะ
เอ้ยได้มอลลี่นะครับลูกอมมอลลี่
มอลลี่คืออะไรอ่ะ
ลูกอมมอลลี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้
อันเนี้ย 60 บาทกล่องนี้60 บาท
นี่ เป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย
ได้มอลลี่
เฮ้ย
เหลืองๆอย่างเงี้ย
ก็ตัวนี้แหละได้มอลลี่
แล้ว
แต่เป็นเวอร์ชันจิ๋ว
เอาไปกินเหรอ
ไม่ใช่เป็นของเล่นเลยเนี่ยเป็นขาตั้งโชว์ป่ะเวอร์ชันจิ๋ว
อ่ะเอากล่องมากล่องมากล่องใหญ่อยู่ไหนมากล่องมา
อยู่นี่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 
โอ้ยร่วง
กล่องมา
อยู่นี่
เอาแล้วเหรอเอากล่องจุ๋มจริงเหรอ
ก็จะได้รู้ว่าการันตีจริงไหมเพราะมีคนเราตกมาได้หนึ่งคนนึกออกป่ะ
อืม
เออ
รู้ว่าเขาจะดู
ใช่แม่ไม่เข้าใจ
เรา
เดี๋ยว เราตกแก๊ง
ตกมาได้หนึ่งคนแบบนี้เราจะดูที่ว่าข้างกล่องเขาเขียนว่านะครับทุกท่านว่า ไหนวะการันตีตรงไหนวะ
ตรงนี้
นี่ มัน
ฝันบอกว่าอันเนี้ยฝันเป็นคนตกจุ่มเอางี้ต้องเล่าก่อนพี่ก้อนเอาตัวนั้นมาเดี๋ยวจุ๋มจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกันจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังคือ วันนี้จุ๋มไปใช่ไหมและจุ๋มอยากได้แค่ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันน่ารักมันคิ้วดีจะแบบเวลาเอาไว้บนรถอะไรเงี้ยเวลาอยากกอดใช่ป่ะอยากได้ตัวนี้ พอเสร็จปุ๊บอาบน้ำสระผมเรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยแล้วอาบน้ำสระผมทุกอย่าง everything จริงกับเบลเสร็จแล้วก็นั่งเลื่อนสไลด์ TikTok มันก็ขึ้นไอตัวมอนตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอมอลลี่อะไรวะเนี่ยคุณมอลลี่ space อะไรเนี่ย เขาก็ขึ้นบอกว่าที่เมืองไทยหายากมันเป็นของ rare item มากเลยนะกล่องนี้ที่เมืองไทยไม่มีนะหายากมากเลย ไม่ไหวแล้วเว้ยไป ก็วิ่งไปพอวิ่งไปเสร็จก็นึกว่าเป็นแบบ อะไร อะไร BB สักอย่างนี่แหละสรุปว่ามันเป็น A แล้วฝันบอกว่ามันเป็นคอลเลกชัน A ที่หายากเพราะมันมีตัวโค้ก
ไทยมันไทยไม่มี
ที่ไทยไม่มีเนี่ยตัวนี้คือตัวโค้ก
ตอนนี้ไทยเอไม่มี
คือเอาง่ายๆเลยมันได้9มันได้ตัวนี้ถูกคูณ8ตัวนี้ อันนี้คือได้แน่ๆนะมี
ชัวร์หรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่าใช่มีมิเชลมีโคคาโคล่า
เขาการันตีขนาดเลยเหรอ
มีอะไรวะ ไอเนี้ย spider อะไรก็ไม่รู้ว่า1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัวเนี้ยแน่นอน แล้วเราก็มาลุ้นว่าเราอ่ะจะได้อะไร แต่ดากอนบอกว่าแม่ ไอตัวที่ลุ้นน่ะ มันมี Care Bear ด้วยนะ หรือว่า
ไม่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 มันเป็นคอลเลคชันที่ collab กับแบรนด์นี้ก็มีคอลเลคชัน Care Bear คอลเลคชันที่ collab ทั้งหมด
มี star มี Heartbeat มี banana มี
เฮ้ยมี Care Bear จริงเหรอ
mint chocolate มี Merlin Panda มี Pink Panther เฮ้ยมี Pink Panther ด้วยอ่ะ
อ้าว
มี banana
แสดงว่า collab กับนี้จริง กับ
เนี่ย
Care Bear จริงใช่แค่
Pop Mart
เออ Care Bear จริงด้วย
Coca-Cola Monster Art อะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
แสดงว่ามี Care Bear แสดงว่ามี
แล้วก็มี Care Bear
Care Bear จริงอยู่ใน secret เหรอ
ใช่
ไหนวะ Care Bear
นี่ Care Bear
เห็นปะ
เออ
แสดงว่าอยู่ใน
เพราะ
พร้อมยัง
secret
ฉะนั้น ฝันจะลุ้นเองเลยพี่ลุ้นให้พี่ชอบแกะ
ฝันจะให้พ่อลุ้นหรือจะลุ้นเองอันนี้กล่องจุ๋ม
เพราะนี่กล่องจุ๋มของฝันแยกไปแล้ว
อ่ะจุ๋มแกะกล่องจุ๋มก่อน มาเป็นกำลังใจให้กันทุกคน เชื่อไหมตั้งแต่กูเกิดมาเนี่ย ลุ้นแบบ ไม่เคยลุ้นอะไรแบบเนี้ย
ก็ตอนนี้เก็บแพ็คก่อนแพ็คก่อนนะเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้เอาลงไปตรงนู้นก่อน
อ่าแล้วนะ
เอาไปกองไว้นู่นก่อน
แล้วนะแล้วนะ
แล้วกล่องนี้เราต้องแกะอย่างระวังเพราะเดี๋ยวเราต้องแพ็คกลับให้เหมือนเดิม
ทุกคนใครไม่ลุ้นจุ๋มลุ้นจุ๋มพูดเลย
นี่นะ
จริงจัง
ไรนี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสาระเลยทุกคนจริง
ลายนี้คือแม่เหอะ
ไลน์นี้ไม่มีอะไรเลย
อันนี้คือสนองนี้ย้อนกลับวัยเด็ก
คือตอนเด็กไม่เคยเล่นไง ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหม แต่ตอนเด็กเราไม่เคยเล่นเว้ย
ไหนโชว์หน้ากล่องหน่อยโชว์หน้ากล่องหน่อย
อ่ะโชว์หน้ากล่อง
นี่เปิดมาปุ๊บนี่
มันพับได้นะพับกล่องขึ้นตั้งโชว์ได้
ไม่พับเดี๋ยวพังมันจะเป็นอย่างนี้ 9ชิ้นข้างใน
มันเป็นอย่างนี้ทุกคน 9ชิ้น
มี8ชิ้นที่เป็นตัวที่ได้แน่ๆแล้วก็1
ที่ได้แน่ๆ
special
อ่ะเดี๋ยว
ถ้า
แต่ว่าไม่คุณ special มีกี่ตัว
special มี1ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันจะมีเดี๋ยวอ่านให้ฟัง Secret 1ใน108 Secret 2 1ใน54
อ่ะ
Secret 3 1 ใน 36 Secret จะเป็นพวกนี้ชุดประดานน้ำมีปืนอะไรพวกเนี้ย
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูได้ตัวไหนอ่ะ โอเค งั้นเอาอย่างนี้ เอาออกมาหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวอันไหนแกะแล้ว ยัดลงไปเหมือนเดิม ดีไหม
ถูกครับที่อะไรที่ผมกำลังจะทำ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ฟุกจะเอาออก ฝันจะแกะเองนะให้พ่อแกะ ใช่ เพราะตอนเด็กอ่ะ ไม่เคยได้เล่นไง
ตัวแรก
รู้ไหมวันนี้จะซื้อเล่าอะไรให้ฟัง อ่ะระหว่างพี่ฟุกแกะจะพูดให้ฟัง วันนี้จุ๋มอยากได้โดเรมอนเซตหนึ่งเว้ย ตัวละ20เหรียญเป็นเงินไทยก็ประมาณ100เซตนั้นอ่ะ มันมี
กูให้ซื้อเขาไม่ซื้อ
เซตนั้นอ่ะ มันมีอยู่12ตัว
เพราะว่าถือของนักษัตริย์
เซตนั้นเสร็จแล้วอยู่1,200มันเป็น12นักกษัตริย์ ให้คุณทายว่าจุ๋มซื้อไหม
ขอซาวหน่อย
จะบอกนะ ตื่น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 
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ ตืดึงตืดึง
จุ๋มไม่
ตื่น
ตืดึง
ซื้อไว้ทุกคน จุ๋มเสียดายนะ
ตืดึงตืดึมตืดึมตืดึมตืดึ
ตื่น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 
ไอ้8ตัวนี้มันได้อยู่แล้ว
ม ตืดึงตืดึม
ถ้าได้ Care Bear กูจะกรี๊ด
บิ๊กแพนแบล็ค
Pink Panther ครับ
พิงแพนเตอร์
Pink Panther ได้อยู่แล้ว มันมีในกล่อง
พิงแพนเตอร์
ได้ Pink Panther แล้ว1
แล้วเราจะรู้ว่าอะไรคือ secret อ่ะ
เออแล้วไหนคือ secret รู้ได้ไง
ก็นั่นไง อ่ะ Pink Panther ได้แล้ว1เฮียแจ็คโทรมา
รับสายก่อนพรุ่งนี้งาน
เฮียค่ะ จุ๋มจุ๋มจุ๋ม โอเค8 โมงครับ หนูกำลังเล่นมอลลี่อยู่เฮียแค่นี้ก่อนนะ ค่ะค่ะ
แม่ 3 ขวบ
ตัวแรก Pink Panther ได้แล้ว จุ๋มไม่ซื้อ จุ๋มพูดแล้วจุ๋มไม่ซื้อ จุ๋มเสียดายตังค์แต่เวลาแบบลูกอยากได้อะไรอย่างเงี้ย จุ๋มซื้อ
อันเนี้ยแพงกว่าที่มันจะซื้ออีก
ใช่ แต่เนี้ยแพงกว่า
กล่องก้อนเท่าไหร่ตะก้อนทางชุดอะตะก้อน
อ่ะ ตัวที่สองเมื่อกี้ Pink Panther ไปแล้วนะคะ
อุ้ยนี่สวยว่ะสวยว่ะ
Pink Panther มันมีในคอลเลกชัน
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยสีส้ม
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าทำไมมันแปลกๆอ่ะ
ที่อะไรวะเนี่ย
ไม่มี
เรียบร้อย special
อ๋อ
ตัวโอ้
มิ้นเว้ย มิ้น White Bear คือ Care Bear ปะวะ
ของ Care Bear
Mint chocolate
no
ของ Care Bear
White Bear
Care Bear Care Bear
Wish Bear
Care Bear
เขาอ่านว่า Wish Bear WISH
Wish Bear ตัวพิเศษ
อ่านว่า Wish จุ๋มได้ Care Bear
Wish Bear ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษจุ๋มได้เป็น อันเนี้ยฝันมันคืออะไรใครรู้มั่ง
มันคือ
เนี่ยเขาแต่ซองกล่องข้างหลังเหมือนนะข้างหลังมันไม่เหมือนกันเห็นปะ
เดี๋ยวนะ
ซองข้างหลัง
มันคือตัวนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อันนี้มันคือมิ้น
นี่มันเขียน Wish Bear ครับ
อ่ะ R 5 ต่อ 5 Secret
Secret 5เหรอ
Secret 5มั้ง
1/36
ใช่ คุณเราได้ตัวนี้ที่มีแค่36ตัว นี่ไง R 5 ต่อ 5
เอามึงเก่งภาษาอังกฤษมึงอ่านเลยมันคืออะไรกูแกะต่อไปแล้ว
มันคือ
มันเขียนบอก
Wish Bear Wish Bear มันคืออะไรวะ
มัน ไม่มีอันนั้นก็แสดงว่ามันตัว secret
มันมีในนั้นมันมีมิ้นท์ช็อกโกแลตอะ
ใช่แต่เนี้ยมันเป็นตัว secret
แต่อันนี้มันคือตัวพิเศษ
เพราะว่าหลังเกาะแม่รู้หรอถูกแม่ลองพลิกการ์ดหลังการ์ดเหมือนชาวบ้าน
Mega Molly Series 2 100% Explorer from Earth ใช่ จุ๋มได้คอลเลคชัน Care Bear
ก็เห็นไหมบอกแล้วมัน Care Bear
นี่ไงเป็น Care Bear จุ๋มอยากได้
แม่
Care Bear จุ๋มได้ Care Bear จุ๋มได้ Care Bear ทุกคน จุ๋มได้คอลเลคชัน Care Bear เฮ้ยได้แล้ว
งั้นไม่ต้องแกะแล้วดิ
แกะ
แล้วได้ Care Bear แล้วที่อยากได้สุดคือ Care Bear ไง
ใช่ อยากได้ Care Bear แล้วจุ๋มก็ได้ Care Bear ทุกคน มันคือ secret ทุกคนบอกว่ามันคือ secret secret แม่การ์ดส้มได้ Care Bear ทุกคนจุ๋มได้ Care Bear
อ๋อการ์ดส้มคือ secret
เอา
เอาไม่ส้มแล้วทีนี้
โคลาโคล่าออกแล
โคคาโคลา
พี่ฝันโคล่ามาแล้ว
้ว โคคาโคล่าออกแล้ว
พี่ฝันเอาเปล่า
ให้แก่เปล่าไหมเหรอ
ไม่เอาหรอกพี่ฝันไปแกะเอง หรือให้แม่แกะให้ แม่ได้ Care Bear จบ
ของแม่มี Care Bear
หุยดีใจอ่ะ เพราะเราเป็นคนชอบ
กล่อง
Care Bear
กล่องสองได้ Care Bear เลยอ่ะ
เอามานี่มานี่มานี่
อ้าว
จริงๆก็ไม่ต้องแกะแล้วนะ เรารู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ตัว
พอแล้วรู้ secret แล้ว จบไม่สนุกแล้ว
เอา
ก็กูจับเก่งซะด้วย
หมดเลยหมดกูแล้ว
<laughs> แล้วจับโป๊ะแล้วจับโป๊ะเลย
400%ต้องมาแล้วนะแม่ อ้าวเชื่อได้เลยคือ 400%วะ
ก็ตัวมันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งที่ไหนตรงนี้ครึ่งตัวนี้อันนี้ 100%
เดี๋ยวนะแสดงว่าในกล่องเนี้ยมันจะมี1 2 3 4
เอ้ย
ใช่
5 6 7 8
ไม่มีลุ้นอีกมีลุ้นได้อีก
ทำไมอ่ะ
ก็ยังมี secret อยู่ใน ถ้ามีซองส้มอีกอะเพราะว่าเศษมีกี่ตัวมีสี่ตัว
ไม่มี มีตัวเดียว
ไม่ secret
มันจะเป็น 1กล่องเว้ย1กล่องเนี่ยจะมี8ตัว
ใช่เหรอ
ทุกคนใครเคยเล่นจุ่มถามหน่อยว่า
ต้อง ถามพี่ฝัน secret มีกี่ตัว
มันมี secret แค่อันเดียวใช่ไหม
หนึ่งกล่องหนึ่งตัวปะ
ทุกคนใครเคยเล่นหนึ่งกล่องมี secret หนึ่งตัว
นี่ไงนี่ไงจบจบจบ 9 Design 8 Regular Edition and Select
Secret Edition โอเคจบแล้ว
Edition จบ
จบ
แกะเห็นตัวเลยพี่มันไม่มีที่เก็บกลับบ้านอะ แกะเห็นตัวไม่ได้อ่ะ มันไม่มีที่เก็บกลับบ้านอ่ะหนึ่งบล็อกต่อหนึ่ง secret หนึ่งกล่องมีหนึ่งตัว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้กูไปซื้อถ้ามันเป็นกล่องใหม่กูจำตำแหน่งไว้ก่อนเลย
ไม่สนุกแล้ว
อยู่ตรงนี้
ทุกคน มันหมดสนุกแล้ว
ทุกคนพรุ่งนี้จุ๋มจะทิ้งลูกค้าแน่นอน
มันหมดสนุกแล้ว
คือเจอคือเปิดมาแล้วเจอเลยทำไงดี
เปิดมาตัวที่
ตัวที่สอง
สาม ตัวที่สองผัวกูเจอเลย
งั้นพรุ่งนี้รู้ secret ตัวนี้ไหมมันมีกี่อันอันนี้
เฮ้ยมันมีเรื่องสนุกอีกอันนึง
อะไร
อะไร
ของไอ้ฝัน
พี่ฝันให้ปะล่ะอ้าวแล้วอันนี้
มันมีเรื่องสนุกอีกอันนึงของฝัน
ไม่แล้วนี่ secret คือตัวอะไรอ่ะ
แต่ลุ้นต่อสองคือมีการพิเศษคือยังไงอะแกะทุกตัวแล้วมันจะมีการพิเศษอีกอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าว เอาแล้ว
ใครเคยเล่นมั่งบอกจุ๋มหน่อย
ไม่แล้วเนี้ย secret คืออะไรอ่ะ
เออคุณแกะให้มันหมดไปเถอะไป
ถ้ามีการ์ดพิเศษ
เผื่อมันมีการพิเศษ
ไม่ใช่นี่มันก็ต้องซื้อยกกล่องไง
เอาแล้วของพ่อต้องยกกล่อง
ก็บอกแล้วว่าให้ซื้อยกกล่อง
อ่ะพรุ่งนี้เรียบร้อยยกกล่อง
ไม่ได้มันมีมาแล้วตัวหนึ่งไง
ก็ไม่เป็นไร
บ้าบอคอหอยพ่อ
ว่าไงอ่ะมันคือยังไง
ไม่เป็นไร
ขอหนูดมก่อนพี่ฟุก
อ่ะฝันดมก่อนเลยอ่ะดมยังดม
ปื๊ดเต็มปอด
ดม
แม่ไปซื้ออีกกล่อง
ปิดแล้ว4 ทุ่ม
มันปิดแล้วอะ
พรุ่งนี้ 7 โมงเปิด
แล้วคือไงเราต้องแกะทุกกล่องเนี่ยเหรอ
ทุกคนมันต้องแกะทุกอันไหมหรือว่ามันแกะแค่แบบว่าหรือว่ามันแกะแค่แบบอันเดียวพอ
ลุ้น
เฮ้ยฝันหอมว่ะดมให้ละ
อย่างเงี้ยเหรอ
ลุ้นตัวพิเศษ
ทุกคนมันต้องแกะทุกอันเพื่อลุ้นการ์ดพิเศษไหม
ก็มานี้เปิดโทรหาพี่ฝันด้วยถามผู้รู้
หรือว่า
ไม่ต้องเดี๋ยวมันก็ตอบมันดูไลฟ์อยู่เนี่ย
อ๋อ
ทุกคนจุ๋มมีคำถามจุ๋มต้องแกะทุกอันไหม ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เอา
ไม่อยากรู้เฉยๆว่ามันจะมีพิเศษอะไรอีกไหม
เออมันจะมีแค่นี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วใช่ไหม
มันจะมีแจ็คพอตให้เปิดอีกไหม
หรือมันจะมีแบบแจ็คพอตการ์ดพิเศษมีตัวพิเศษอะไรอย่างงี้มีไหม ใครรู้ตอบจุ๋มหน่อย ไปไม่เป็นเลยกูทีนี้ ไปไหนดีวะ ไม่มีแล้วค่ะ มันสนุกตนเห็นของจริงทุกกล่อง
อีหยังวะ
เออ เขาบอกว่าไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
ใครเคยแกะยกกล่องมั่ง
จบเลยนะหมดแล้วเหรอ
ต้องแกะทุกตัว คือผัวกูก็แม่นเกิน
อืม
หยิบมาตัวที่สองเจอเลยว่าเป็นคอลเลคชัน Care Bear เฮ้ยแต่ก็โอเคนะ แต่ก็โอเคนะ เพราะว่าเราชอบ Care Bear อยู่แล้ว อันนี้มัน collab กับ Care Bear Pink Panther Jean Michael MGM อะไรไม่รู้อะ
โคคาโคล่า
Coca-Cola Master Art มันก็โอเคนะที่เราแบบได้ Care Bear แล้วอะ แต่ประเด็นคำถามเราคือ มันไม่ต้องรู้เลยแล้วเหรอ จริง ๆ หมดเลยก็ได้แม่ดูจากการ์ดเอาถึงกรุงเทพค่อยแกะ ของจะกรีดอีกรอบเพราะได้สัมผัส บัตรนั่นแหละค่ะคือการ์ดแต่การ์ดพิเศษบางทีเขาจะสีโฮโลแกรม
อ๋อ
เปิดต่อ โอเคงั้นแม่เปิดต่อ
โฮโลแกรม
ทีนี้แม่ต้องตามหาการ์ดโฮโลแกรมใช่ไหมและ
โฮโลแกรมคืออะไรอ่ะ
วงเว็บวุบวิบ
ทุกคนก็ตกแม่ และทีนี้แม่ก็จะโรคจิต
พรุ่งนี้แม่ไปซื้อกล่อง <laughs> บินมาหนึ่งรอบหนึ่งกล่อง
คุณรู้ไหมว่าชุดแต่งรถผมจะหายไปกับอันนี้แล้วนะ
ไม่
อันนี้จุ๋มไม่ได้แกะ
ไม่แล้ว secret อีกห้าตัวคืออะไรอ่ะอีกสี่ตัว
มันแล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรไงแต่ของแม่แม่ได้
ไม่
Care Bear
แต่เหมือนแม่ได้ของที่ตัวเป็นตัว rare นะเท่าที่ดูอ่ะเพราะ
ใช่แม่ของได้ตัวแล Care Bear มี1:35
ว่ามัน เห็นป่ะ36
100%
108เนี่ย เปอร์เซ็นต์ออกหนึ่งตัว108หรอ
อันนี้มันเป็นนี่มันเขียนไว้
เฮ้ยมันเป็นทับสองว่ะคุณ
มิลินแพนด้า
เฮ้ยเริ่มใหม่เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
มันมีรหัส
มันมีรหัสดูนี่ดูนี่เห็นป่ะทับสอง
อ๋อ มันเป็น 2/8 season มี3ตัวค่ะ
2 ใน 8 นี่ 4 ใน 8
4ใน8 คืออะไรวะ
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้
อ่ะ ต่อ
4 ใน 8ตัวไงชิบหายแล้ว
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น season มี3ตัวเป็นน้อง Care Bear แต่ละบล็อกจะมี secret ต่างกัน
อือหือ
อ่ะ
ใส่ลงไปในกล่อง
แต่ว่าถ้า special นะมี Care Bear อีกสามตัว ที่เป็นน้อง
ไม่รู้อ่ะ
Care Bear
ใครรู้มั่ง
ไม่รู้กัน
ก็พี่เขาบอกเมื่อกี้
ตัวพิเศษจะมี5ตัว มีพิเศษแค่กล่องละตัว
แล้วก็รู้โฮโลแกรม
อันนี้เป็น banana 3 8/8 เออ
8/8
อ่ะ จะบอกว่าซื้อมากูไม่ได้ลุ้นผัวลุ้นให้หมดเลย
เอาดิเอาดิลองดู
ไม่เอาไม่ลุ้น
กล่องเท่าไหร่นะกล่องละห้า
กล่องละ 5,000
กล่องนี้ 5,000
แล้วฟินไหม
ไม่ฟินเลย
ไม่ฟินนะ
กูเสือกโป๊ะเว้ย
เออ กูนอยตรงนี้แหละ
<laughs> กำลัง คือแบบไม่สุด
แต่เขาบอกว่าถ้าแกะแล้วแบบไปโชว์ก็จะสวยไง ในบ้านน่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้ไปซื้อคอนเทนเนอร์
อืมอืม
ยกกล่องมาตั้งเลยคอนเทนเนอร์ของ Pop Mart อะ
คืออะไรวะ
เขาไม่ขาย ตู้โชว์เขาไง
เออ
ตู้โชว์ที่เป็นคอนเทนเนอร์5/8เป็นแบบนี้
5/8คือ จีนไมเคิล เอามาสู้กับดราก้อนบอลพี่ฟุก
อือหือ
สู้ไม่ได้หรอก มันลุ้นบัตรความลับด้วยนะคะ กล่องโมเดลต้องมาใช่ใช่
บัตรความลับคืออะไรอีก
ตอนนี้ลุ้นบัตรความลับอยู่นี่แหละ ไอ secret โฮโลแกรมอะไรนั่นไง
อืม
พรุ่งนี้ กลับแล้วด้วย
ถ้าจะแวะประเทศเซเบตก็แวะได้ไม่จะแวะ
แวะไปไงก่อนโคคาโคล่า นี่เขียนไว้ข้างๆใช่ปะ
Pink Panther เอา Pink Panther ซ้ำครับ
เอ้า เอ้ามันมีติดซ้ำด้วยเหรอ
จริงว่า
เอ้า ไม่ได้การตีไม่ซ้ำเหรอ
จีน อันนี้โคคาโคล่าแป๊บนึงนะทุกคน
ไม่มันเป็นพิงอีกแบบหรือเปล่า อ้าว อ้าว
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เว้ย
อันนี้
เป็นแพทริกสตาร์
Patrick Star กับ Pink Panther คนละแบบกัน นี่ไง Patrick Star Pink Panther โอเค เรากำลังลุ้นการ์ดอยู่ทุกคน
โตะหลอกกันปะเนี่ย ทุกคนหลอกกันปะเนี่ยการ์ดโฮโลแกรมอะไรเนี่ย
เหลือ อีก สองกล่องเองนะ มาถึงปิดให้ ทุกคนใจเย็นๆนะเหลืออีกสองกล่อง ไม่หลอกแต่มันหายาก
เดี๋ยวนะ
หายากจนหาไม่เจอเลยปะเนี่ย
อ๋อโห
มิ้นท์ช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลตอ่ะกล่องสุดท้ายแล้ว หนึ่งกล่องมี secret แค่ตัวเดียว
แล้วก็ลุ้นการ์ดเอา
แล้วก็ลุ้นการ์ดไอ้นี่เอา
โฮโลแกรม
โฮโลแกรมเอา
อ้าวกองได้แล้ว
กล่องสุดท้ายแล้วว่าเราจะได้โฮโลแกรมไหม
จะได้โฮโลแกรมไหม
แต่ฉันไม่ซื้อเซตสองแน่นอนฉันพูดเลยฉันซื้อเซตเดียว
ก็ ต้องซื้อคอลเลคชันใหม่แต่ไม่ใช่คอลเลคชันเดิม
ฝัน
ขอ
วันที่ 18มาแกะที่บ้านขอแกะ
เอ้า
<laughs> ไม่ให้ส่งด้วย
เหมือนเด็กอะ
ไม่ให้ส่งด้วยอ่ะ
ของเขาให้เขาแกะเองดิ
ก็นั่งลุ้นด้วยกันก็ได้แต่ขอมีส่วนร่วมไง
<laughs>
ที่มันยังฝากเราซื้อมันยังมีส่วนร่วมกับเราเลย
เออแฟร์ๆเราขอนั่ง
โอ๊ย
โอนตังค์แล้วด้วยไม่ให้แกะกูก็ไม่ให้ของแค่นั้นแหละ
ดูด้วย ไม่พี่ฝันมีสองกล่องด้วย
สกล่องสตีทอะโคตรน่าแกะจะบอก
สติ๊ด
เฮ้ย
ให้
อันนี้ไม่มีการ์ด
อ้าว
อ๋ออยู่ฝั่งนี้
อ้าว โอ้
เฮ้ย
เอ้ยแต่สติ๊ดหน้าแก่หน้าแก่จริงสติ๊ดหน้าแก่
ปกติ
ปกติอะเก็บเก็บเก็บ
อ้าวไม่มีโฮโลแกรม
ไม่มีโฮโลแกรมเก็บเก็บเก็บ
ฟันดอย
พี่ฝันครับ18มาแกะสองกล่องนะครับไม่ส่ง
สติ๊ดไม่ลุ้นขอลุ้นอันนี้สติ๊ดไม่สนุก
หืมสติ๊ดเป็นตัวไม่สีกับตัวสีตัวอะไรเป็นตัวสี
อ่ะเสร็จจบจบหมดแล้วหมดแล้ว
ไปพี่ก้อนเอาไปแพ็ค
พี่จุ๋มซื้อราคาเท่าไหร่หนูเคยฝากหิ้วมา4,900 ถ้าตีเป็นเรทเงินไทยก็มานี่แหละ
ก็เนี่ย 5,000
ซื้อกัน 5,000
5,000
5,000 5,000ยกกล่อง โหพี่โฟกกล้าขอ
อืม
เปิดโชว์เลยอ่ะโอเคของฝันมีสองกล่องเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ฟุกก็ไปซื้ออีกกล่องหนึ่งเชื่อพี่
ก็ ไม่ซื้อไม่บ้าสติ๊ด
ไม่
ไม่ใช่สเตท
ซื้อซื้อ
อะไรอ่ะ
อีกตัวนี้
เพิ่ม
ไม่ซื้อพรุ่งนี้มีเวลาไหนซื้อพรุ่งนี้รับแขกสำคัญ
เอ้ย อันนี้ก็สวยสเปซก็สวย
เอกว่างให้เอกวิ่งไปซื้อ